Nissan Neo ที่มีปัญหาระบบไฟ สวิตช์เสีย สวิตช์เปิดปิดตัวนี้ไม่ได้ ให้มันเสีย เปิดปิดไม่ได้ตัวนี้ มีปัญหาระบบไฟ ตัวนี้มีปัญหาระบบไฟสวิตช์ สวิตช์ไม่ดี ตัวนี้เส้นนี้มาจากเส้นนี้มาจากสวิตช์ เข้านี่แล้วมาเข้าตัวนี้แล้วสั่งออกมานี่ เข้านี่สั่งออกมานี่ สวิตเชอร์สวิตช์ สามสาย มีสีแดง กระแดงคาด คาดน้ำเงิน สีดำ Nissan Neo วอลลุ่มสวิตช์เสียเปิดปิดไม่ได้ตัวนี้ หมุนรอบเลย หมุนได้รอบเลย หมุนรอบ มันไม่ปักไม่แป๊กเลยหมุนรอบเลย หมุนได้รอบ หมุนได้รอบเลย สวิตช์เสีย วอลลุ่มสวิตช์เสีย วอลลุ่มสวิตช์แล้วครับ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ไม่มีมาแตก ต้องแปลงเอา ต้องแปลงเอาต้องแปลงเอาตัวนี้ ประกอบแล้วที่ประกอบแล้ว Nissan Neo ได้ อันนี้ประกอบกลับแล้วทีนี้
เติมยาด้วยเดี๋ยวเติมยานะ
ประกอบไปเลยเติมเลย อ่า นี่ก็ใส่กลับบัญชีแล้ว โอเค Nissan Neo มาสีก็หายอะไรก็หาย อันนี้ก็แตกหายหมด อันนี้แปลงนี่แปลง ไม่นะเดินไม้ก็อยู่ประมาณนี้แล้วเนี่ย เราวิ่งไปกี่โลแล้วดูสิ
แล้วผมประกอบครบยังไม่รู้ดิ
แสนแสนห้า นี่มันแสนห้า วิ่งไปแสน หนึ่งแสน ห้าหมื่น